กราบตีนท่านผู้ชมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ จะมาสอนปลดแบน Free Fire นะครับทุกคน โอเค ขั้นตอนแรกให้ทุกคน กดเข้าลิงก์นะครับทุกคน กดเข้าลิงก์ตัวนี้มาเลยนะ เมื่อกดเข้าลิงก์มาก็จะเป็นแบบนี้นะ
Okay.
โอเค ก็ให้กดดาวน์โหลดเลยนะครับทุกคน ก็กดดาวน์โหลดเลยนะ โอเค ก็รอมันดาวน์โหลดนะครับทุกคน ตอนนี้มันก็ดาวน์โหลดแล้วนะครับ กดตกลงไปเลยนะ ก็ดาวน์โหลดเลยนะ โอเค ตอนนี้มันก็ดาวน์โหลดแล้วนะครับทุกคน ถ้าพูดไม่ชัดก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ พอดีว่าเป็นคนลาว เป็นคนสปปลาวนะครับทุกคน โอเค เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ เข้ามาที่ไฟนะครับ ไฟของตัวเครื่องของโทรศัพท์ของคุณเลยนะครับทุกคน โอเค แล้วก็กดเข้าไปที่ APK แอปนะครับ โอเค แล้วก็กดติดตั้งเลย เป็นตัวนี้นะครับทุกคน อาจจะพูดผิดพูดถูกก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับ ทุกคน ขออภัยจริงๆนะ พอดีว่าเป็นคนสปปลาวนะครับทุกคน โอเค เราก็ ออกมาเลยนะครับทุกคน แล้วก็ กดเข้าตัว ไอที่ดาวน์โหลดมานะ ก็ กดอนุญาตไปนะ โอเค แล้วเราก็ กดไปนะ แล้วเราก็กด ตัว สี ตัวใดว่า ตัวไหนว่า ตัวบวกนะครับทุกคน ผมก็จะชี้ลูกศรให้เลยนะ ตัวบวกซ้ายบนแล้วก็ กดแอดมาแล้วก็กดเข้าเกมเลยนะครับทุกคน ตามตามเลยนะ โอเค ตอนนี้ผมก็รอมันเข้าเกมนะครับทุกคน อาจจะพูดไม่ชัดก็ต้องขออภัยทุกคนจริงๆนะครับ พอดีว่าเป็นคนสปปลาวนะครับทุกคน โอเค อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับทุกคน โอเค ตอนนี้ก็ กำลังเข้านะครับทุกคน ผมก็จะไม่ตัดนะ ผมก็จะไม่ตัดต่อนะ พอดีว่า ทุกคนจะได้เชื่อใจผมไง โอเค ผมก็จะ ล็อกอินด้วยเฟซเลยนะ กดล็อกอินเฟซเลยก็ได้นะ แอปตัวนี้นะ กดล็อกอินเฟซเลยนะครับทุกคน เห็นไหม แล้วก็กดเริ่มเกมเลยนะครับทุกคน ล็อกอินเฟซก็ได้เลยนะครับทุกคน ไม่ได้เล่นแบบโปรอะไรเลยนะ เล่นแบบเหมือนคนปกติเลยนะครับทุกคน โอเค พอดีว่าผมก็ติดแบนจริงนะครับ ก็ไม่ได้โมอะไรนะ ติดแบนจริงนะครับทุกคน ผมก็แก้ได้นะครับทุกคน โอเค ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับทุกคน